ที่เราจะทำให้ร่างกายของเรากลับมาฟื้นฟูได้ไวนะคะ ก็คือการสร้างความแข็งแรงของอุ้งเชิงกรานนะคะทำให้ สะโพกของเรานะคะกระชับเหมือนเดิม แล้วก็หน้าท้องของเรา fit and firm ได้ไวขึ้นนะคะนั้นเราไปดูท่ากันเลยนะคะ จัดท่าให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็หัวเข่าของเราค่ะเท้าแผ่นแมทก็ได้นะคะ แล้วก็แขน แบบนี้ ค่ะ ก็เลยศอกเล็กน้อยนะคะ ลง 1
ในส่วนของท่านี้นะคะ
2
ถ้าเป็นไปได้นะคะพลอยแนะนำให้ขมิบช่องคลอดของเราด้วยนะคะ
3 4
เพราะจะช่วยให้ฟื้นฟูช่องคลอดของเราอะค่ะให้กระชับขึ้น
5 6
ทำให้มดลูกของเราไม่หย่อนคล้อยนะคะ
7 8
ทำให้อุ้งเชิงกรานของเรา
9
ฟื้นฟูได้ไวมากยิ่งขึ้นค่ะ
10
โอเค
ค่ะ
เรามาต่อกันที่ท่าที่2นะคะท่าที่2 เราก็เอาหัวเข่าชิดติดกันค่ะ
ลองดูสองนะคะ
จากนั้นนะคะ เราจะโยกตัวไปด้านหน้าและถอยหลังแบบนี้นะคะ
1 2
10 ครั้งค่ะ อย่าลืมนะคะในระหว่างที่เราทำนะคะ
3 4
ให้ขมิบช่องคลอดของเราด้วยนะคะ
5
จะได้กระชับช่องคลอดของเรา
6
แล้วก็ฟื้นฟูกล้ามเนื้อในส่วนของอุ้งเชิงกรานของเราให้แข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ
7 8 9 10
เรามาต่อกันที่ท่าที่
ท่าที่ 3 นะคะ
3 เลยนะคะเหยียดขาให้ตรงค่ะ แล้วทำตามพลอยเลยนะคะ
1
ขึ้นลงค่ะ
2 3
ข้างละ 10 ครั้งนะคะ
5 6
ท่านี้สามารถทำได้ทั้งคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่หรือคุณแม่หลังคลอดทำได้ปลอดภัยเลยค่ะ
7 9 1
จะช่วยในส่วนของต้นขาแล้วก็สะโพกของเราให้กระชับและแข็งแรงขึ้นนะคะ
2 5 6 9 10
ท่าที่ 4 นี้นะคะ
ต่อ
สำหรับคนที่ก้นย้วยนะคะ
1
ไม่กระชับนะคะ ต้องจัดเลยค่ะ
2
จะทำให้สะโพกของเรานะคะ
3
เต็มขึ้นเด้งขึ้นนะคะ
4
และคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่นะคะ
5 6
ท่านี้ก็ช่วยได้มากๆเลยนะคะ
7
ทำให้กล้ามเนื้อในช่วงของสะโพกหรือว่าอุ้งเชิงกรานของเรานะคะแข็งแรง
8 9 10
ทำให้รับน้ำหนักของน้องได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
1 2
แต่สำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่ก็จังหวะไม่ต้องเร็วแบบนี้นะคะ
3 4 5
ขอให้ทำแบบช้าๆ
7 8 9 10
ต่อไปเรามาต่อกันที่ท่าที่ 5 เลยนะคะ สำหรับคุณแม่ที่ไหวก็ทำแต่คุณแม่ที่ไม่ไหวไม่ต้องฝืนนะคะ
1 2
เพราะท่านี้นะคะจะช่วยในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าท้อง
3 4 5
ก็แขน
6
ขา
7
สะโพก หรือพูดง่ายๆค่ะ
8
ท่านี้นะคะ จบครบส่วนในร่างกายค่ะ
9 10 ในวันนี้นะคะก็เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ลองไปทำดูค่ะ ถ้าทำแล้วรู้สึกยังไงหรือว่ายังไม่โดนนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกพลอยได้นะคะ แล้วพลอยก็จะมาแชร์ดีๆแบบนี้อีกเรื่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ